สวัสดีครับพบกับผมอโณทัยฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับ พามาดูพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับเจ้า มหาศาลนะครับ สายมหานครนะครับผม มหานครเสือดำสังเวียนแตกแม่ปอวุฒินะครับ นี่นะครับ พ่อพันธุ์หลักครับผม นี่ จะเปรียวนิดนึงนะครับ เปรียวนิดนึงครับ สวยมากครับผม ไปแล้วครับ นี่เนี่ย สายมหานครครับผม เพิ่งผสมนะครับได้ หนึ่งแม่ครับ อยู่ในนั้นนะครับ สวยมากครับผม ย้อนแสง นี่ครับ เบอร์แข้งหนักครับตัวนี้ แต่ มีตำหนินะครับ นิ้ว นิ้วเขาจะ งอไปข้างหน้านะครับนิ้วนิ้วก้อยนะครับ ผมซื้อมาทำสายนะครับ เตะดูแล้วครับ เบอร์แข้งรุนแรงมากครับตัวนี้ แม่นพิเศษครับ หูตาผม มันจะมืดนิดนึงนะครับอยู่ เราผสมอยู่ใน ในบ้านนะครับบ้านที่ยังไม่ได้อยู่นะครับ นี่ครับผม ไปแล้วครับผม ปีหน้ามีลูกมาแบ่งแน่นอนครับปีหน้า นี่นะครับตัวนี้ มีลูกมาแบ่งแน่นอนครับผม ก็ มาแนะนำพ่อพันธุ์เฉยๆนะครับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ กราบสวัสดีครับผม